Мы хотим предлагаем вам э, путешествие в, в Таиланду еще раз. Мы верим, что мы, э, наше государство решим вопрос э, про ковид, по, про вирусом скоро. Все нормально, все в порядке. Я так верю. Предлагаю вам приезжать к нам еще раз. Спасибо.
หนูชื่อนางสาวนลิศราอลิศราวันชาสนิทกนกนะคะ เป็นหัวหน้าทัวร์ค่ะ ตอนนี้ก็คือได้รับวัคซีนจากของสมาคมมัคคุเทศก์ไทย ต้องขอขอบคุณสมาคมมัคคุเทศก์ไทยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มาฉีดวัคซีนที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ย ถ้าเอ่อทุกทุกท่านเนี่ยได้รับวัคซีนครบทุก ท่านแล้วเนี่ยคือครบโดสแล้วเนี่ย ขอให้สถานการณ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ขอให้กลับมาเที่ยวกันอีกเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมธนวัฒน์ยศสูงเนินไกด์มัคคุเทศก์ภาษาจีนนะครับ วันนี้ได้มาฉีดวัคซีนตาม โครงการของสมาคมมัคคุเทศก์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสมาคมเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อสักวันหนึ่ง ที่ คนในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับได้รับวัคซีน เป็นจำนวนมากนะครับเป็นไปตามเกณฑ์ของรัฐบาล หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะให้ความสนใจนะครับ แล้วอัดเม็ดเงินเข้ามาฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะครับเพราะขณะนี้ แรงงานภาคการท่องเที่ยวมีคนตกงานเป็นจำนวนหลายล้านคนนะครับโดยที่ ได้รับการเยียวยา ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หวังใจอย่างยิ่งว่าอยากเรียกร้องให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ให้ความสนใจเกี่ยวกับแรงงาน ทางด้านการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยขอบคุณสมาคมขอบคุณ ผู้แทนของสมาคมไว้ตรงนั้นตรงนี้ด้วยครับ
ครับ
นิดนะคะ เป็นไกด์ภาษาเวียดนามค่ะเอ่อวันนี้ได้มาฉีดวัคซีนค่ะ ต้องขอบคุณสมาคมมัคคุเทศก์มากๆ
คินปากดรักครับผม
ครับ
อ่าเป็นไกด์ภาษารัสเซียฮะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งพอดีครับ
อาทิตย์หนึ่งได้ นานเกินรอไหม
ไม่ครับถือว่าไวมาก
สวัสดีค่ะ ไกด์ภาษารัสเซียค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจินตนากังฮาค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้มาฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข็มแรกค่ะ
ครับ รู้สึกดีใจไหมเอ่ย
ดีใจค่ะ
ครับ ไปลงทะเบียนที่อื่นไว้หรือเปล่า
เอ่อลงที่อื่นไว้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาติดต่อกับสมาคมก็ได้เลยค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์
รู้สึกถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ ด่วนจีมากเลยค่ะ
สมาคมทำดีไหม
เดี๋ยวสุดยอดค่ะ
ครับเป็นไกด์ภาษารัสเซีย
ค่ะ
นะฮะช่วยฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมาเที่ยวได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะ
เชิญครับ
<coughs> Мы хотим предлагаем вам э, путешествие в, в Таиланду еще раз. Мы верим, что мы, э, наше государство решим вопрос э, про ковид, по, про вирусом скоро. Все нормально, все в порядке. Я так верю. Предлагаю вам приезжать к нам еще раз. Спасибо.
พี่เพียรครับวันนี้มีสมาชิกมาฉีดรับวัคซีนกันเยอะไหมครับ
ประมาณร้อยคนนะตามที่ลงทะเบียนไว้ แต่เมื่อกี้เราก็เจอประมาณสามสี่คนแล้ว บางคนก็มาก่อนก็ต้องมีภารกิจ แล้วก็กลับไปก่อน มีไกด์เวียดนาม ไกด์อินโดครับ
ครับ
ก็มีความรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสมาคมและสมาคม และสมาชิกของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยที่ได้รับการ
แล้วสมาชิกเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
สมาชิกรู้สึกดีมากเพราะว่าน้องคนเมื่อกี้จากที่ทำภาษาเวียดนามอ่ะเขาบอกว่าลงมาตั้งหลายที่หมอพร้อมก็ไม่ได้ สถาบันจุฬาภรณ์ก็ไม่ได้ และไทยช่วยไทยก็ไม่ได้ เพิ่งมาติดกับสมาคมเนี่ยครับเขารู้สึกดีใจมาก แล้วก็ได้วัคซีนวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเขา รู้สึกภูมิใจครับ
ครับ ครับวันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับสำหรับสมาคมมัคคุเทศก์ที่ จัดให้สมาชิกมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ครับ
เอ่อถ้าเข็มแรกเป็น เข็มแรกเอ่อทั้งโครงการเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้วที่บางซื่อเป็นครั้งที่สามนะฮะนี่สำหรับว่ากลุ่มเข็มแรกนะฮะ
ครับ ครับแล้วจะมีต่อไปไหมครับ
ในลำดับต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นรอช่วงของกลุ่มเข็มที่สองนะฮะเอ่อใน
ไม่ใช่ครับเข็มแรกครับมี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 รุ่นต่อไปไหมฮะ
เข็มที่หนึ่งเนี่ย เอ่อยังมียังมีความต้องการอยู่แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเอ่อเพื่อนมัคคุเทศก์จำนวนมากนะฮะก็ได้รับการลงทะเบียนผ่านทางหน่วยงานต่างๆเพราะว่าในภาวะขณะนี้นะฮะเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นถึงช่องทางการลงทะเบียนนะฮะแต่นี้ในส่วนที่ตกหล่นจริงๆเนี่ยทางสมาคมก็ยังพยายามที่จะ หาวัคซีนให้ท่าน นะครับต่อไปครับผม
และส่วนในเข็มที่สองเนี่ยคาดว่าจะมีปัญหาอะไรไหมครับในเมื่อมันรันไปตามสเต็ปของมันอยู่แล้ว
เข็มที่สองนี่จากที่สอบถามมาก็คือเป็นไปตามเป็นไปตามนัดหมายนะฮะของกรมควบคุมโรคอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เอ่อเท่าที่ได้สอบถามจากเพื่อนๆนะฮะที่ได้เข็มสองมาเนี่ยเข็มสองนี่รู้สึกว่ามันจะสะดวกแล้วก็เร็วกว่าเข็มแรกมากครับ
แล้วระยะเวลา จากเข็มหนึ่งไปเข็มสองเนี่ย ได้ทราบข่าวมาว่า รู้สึกว่าจะย่นระยะเวลาเข้ามาใกล้กว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับเอ่อข้อมูลชัดเจนผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าดูน่าจะประมาณสามเดือน
ครับ แล้วสมาคมในฐานะของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยจะฝากอะไรถึงสมาชิก และคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเปล่าครับ
ครับก็ขอให้ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนไกด์ทุกคนนะฮะแล้วก็ ฝากสมาคมมัคคุเทศก์นะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันสนับสนุนสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับทางสมาคมเนี่ยจะได้มี จะได้มีกำลังนะฮะในการที่จะทำงานเพื่อพวกเราชาวมัคคุเทศก์ต่อไปครับ